กำลังขึ้นนี่วัดอะไร วัด
ดอยพระชาน
ดอยพระชานค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นพญานาคไหลตัวเลยค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ดอยพระชานนะคะ
ระวังบันไดนะคะ
<laughs> เดี๋ยวช่างภาพตกบันได ดอยพระชานค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ป้าน้องพามาเที่ยวดอยพระชานนะคะ พญานาคเลื้อยอยู่ วิวสวยไหมคะ ดอยพระชานนะคะ นู่นนะคะ จะเต็มไปด้วยภูเขาค่ะ มีพญานาคด้วยนะคะ ดอยพระชานนะคะ สวยไหมคะ โอ้โห พระอาทิตย์สวยจังเลย ดอยพระชานอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นเต็มที่แล้วนะคะ เราออกจากบ้าน6 โมงนะคะ รับอากาศบริสุทธิ์ สูดหายใจเข้าลึกๆ กั้นไว้ ปล่อยออก รับโอโซนค่ะ โอ้โห สดชื่น สดชื่น สวยไหมคะ โอ้โห วิวสวยมากเลย ขึ้นมาบนภูเขานะคะ โอ้โห สวยจริงๆ
เดี๋ยวรอคู่ก่อน
ท้องฟ้าสวยด้วย ท้องฟ้าสวยด้วยค่ะ นี่เห็นพญานาคไหมคะ พญานาคหลายตัวมาก
พี่นุ๊กพี่หน่อยไม่มา
ถ่ายไม่เท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวพี่ถ่ายผมหน่อย